มาละมาละ สักครู่เหมือนเดิม โอ้โหมาแล้ว โอเคครับสวัสดีครับ และแล้วก็มาเจอกันอีกเช่นเคย ครั้งที่แล้วเมนูชาเขียวที่ใช้เครื่องคือจบไปแล้วนะอันนั้นจบไปแล้วเมนูปั่นจบไปแล้ว ต่อไปก็คือสูตรต่อไปก็คือสูตรใช้ถุงกรองและ ถุงกรอง อันนี้มันฐานนะ ถุงกรองเพราะฉะนั้น ก็ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบคราวนี้ก็จะเป็น คนที่จะเรียนรู้ตรงนี้ต่อไป จะได้เอาไปฝึกปฏิบัติเอาไปฝึกทำได้แล้วก็อยากจะพูดเรื่องถึงป้ายสติกเกอร์อันนี้ป้ายสติกเกอร์นะไม่ใช่ป้ายไอ อะไรนะเมนู
ไป
ฮะ มัคคิอาโต้อันนั้นคนละป้ายกันนะอันนี้เป็นป้ายสติกเกอร์ที่บอกตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วอาทิตย์แล้วหรืออาทิตย์ก่อนน่ะ ว่ามันจะมีแผ่นใหญ่อะแผ่น A3 ใช่ไหม A3 มันเป็นแผ่นใหญ่ผมดูแล้วมันตัดครึ่งได้และที่แน่ๆคือมันมีสองสีมีสีส้มกับสีชมพูถ้าใครเป็นลูกค้าเก่าจริงๆอ่ะจะเคยเห็นก่อนเคยเห็นว่าไอ้รุ่นนี้มันเคยมีให้เห็นผ่านตาอยู่แต่ว่าตอนนั้นไม่รู้อะไรยังไงไม่ได้เอาออกจำหน่ายหรืออะไรยังไงไม่แน่ใจแต่ว่าเคยมีออกให้ได้เห็นกันอยู่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็จะเอามาแจกเพราะมันเป็นของเก่าเก็บที่ไม่ได้ใช้ละ อันนี้ก็อีกตัวหนึ่งและอีกตัวหนึ่งก็คือเอี้ยมดอกกาแฟ เอี้ยมดอกกาแฟเนี่ยที่พี่แป๋วอ่ะเขาทำเอาไว้แจกปีใหม่ตั้งแต่ปีก่อนนู่น ก็ไม่ได้แจก ก็คราวนี้มันก็เป็นของเก่าอีกเก็บอีกแล้วต่อไปมันก็จะไม่มีอีกแล้วก็จะเหลือแค่รุ่นสุดท้ายเดี๋ยวจะเอามาแจกกันอีกทีหนึ่งว่าจะอะไรยังไง แต่ที่แน่ๆวันนี้ที่ไม่เอาออกมาให้ดูอ่ะสติกเกอร์ก็คือ อยากให้ติดตามกันดู ใครติดตามอยู่คนนั้นก็จะได้ก่อนก็จะมีจำนวนจำกัดคือแจกหมดแล้วหมดเลยเหมือนกันนะแล้วก็ส่วนที่หน้าร้านน่ะก็คือรับแผ่นเต็มได้เลยถ้าหน้าร้านนะรับแผ่นเต็มไปได้เลยแต่ถ้าหากว่า จะส่งอ่ะก็เหมือนเดิมครับกติกาก็คือว่า ต้องค่าส่ง100ขึ้นไปแหละ ถึงจะให้ไปได้ถ้าหากกล่องเล็กเราใส่ให้ไม่ได้ไม่งั้นมันก็ยับหมดนะ เดี๋ยว เดี๋ยวให้รื้อให้ได้สีชมพูออกมาอีกอันนึงก่อนเพราะว่ามันอยู่ตั้งข้างล่างมันอยู่ข้างล่างสุดเอาออกมายังไม่ได้แต่รู้ว่ามันมีอยู่สองสีสีส้มกับสีชมพู สวยเหมือนกันสวยเหมือนกัน และมันก็เป็นแบบเดียวกันก็เลยต้องรอกันไงรอเอามาคู่กันมันจะเป็นแบบเดียวกันเพราะนั้นก็จะเลือกได้แค่สีเดียวนะ โอเค แล้วมีอะไรเพิ่มเติมไหม ไม่มีเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันต่อเรื่อง ถุงกรอง ชาเขียวถุงกรอง สูตรเดิม เอ๊ะเครื่องปริ้นสีมันเป็นไรอ่ะ ฮะ ผมซื้อเครื่องปริ้นไม่ดีสีมันเลยคนละสี อ่ะ ชาเขียว <laughs> ถุงกรองสูตรเดิมสูตรเดิมโอเค อันนี้วันนี้ไม่พูดแล้วกันว่าไอ้สูตรเดิมเนี่ยตอนนี้มันผิดเพี้ยนไปแบบไหนอะไรยังไง ถ้าคนติดตามอยู่ก็จะรู้ว่าเหตุใดมันถึงผิดเพี้ยนอันนี้สูตรเดิมอันนี้สูตรทำไมถึงต้องเป็นสูตรฮอกไกโด แม่พูดถึงคันปาก อยากจะแจกอีกทำไมต้องเป็นสูตรฮอกไกโด เอาเอี้ยมไหมเอี้ยมไหมเอี้ยมอยู่วะเอี้ยมอยู่ไหม สักตัวไหม ใครเอาเอี้ยมไหมเอี้ยมพี่แป๋วอะ
เอียม เอียมอันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ เอาเอี้ยมสักตัวไหม ว่าทำไมต้องเป็นสูตรฮอกไกโดเอาก็เอาแจกเอี้ยมตัวหนึ่ง เอี้ยม
ถอดไหม โชว์ก่อนไหมคะ
ฮะโชว์หน่อยได้ไหมโอ้โห
โชว์ไหมคะ
เดี๋ยวให้ดูเอี้ยม ใครตอบได้ตัวเดียวนะใครตอบถูกเอาไป ว่าทำไมถึงต้องเป็นสูตรฮอกไกโดนะปัจจุบันนี้ โอ้จะเป็นลม <laughs> จะเป็นลมจะเป็นลมเอี้ยมตัวนี้นะเพราะว่ามันเป็นของเก่าเก็บและตอนเนี้ย อันนี้ยืมน้องมา แล้วก็จะไม่มีอีกแล้วนะต่อจากนี้ไปอ่ะเป็นของที่ระลึกแล้วกันเอาไปก็เอาไปเก็บไว้แล้วกันอย่าไปใช้เลย ถ้าใช้อ่ะเสียดายเพราะมันไม่มีอีกแล้วต่อจากนี้ไป ครับ มีตังค์ป่ะไม่รู้มีตังค์อ่ะขอบคุณมากขอบคุณมากให้เอี้ยมตัวหนึ่งว่าทำไมถึงต้องเป็นฮอกไกโด จากย้ำนะ อย่างเริ่มเมื่อก่อนเนี้ยสูตรเดิมเนี่ยมันก็อร่อยอยู่แล้ว ที่ว่าใส่นมข้น ใส่ น
นมสด
มสด แค่นี้มันก็ไอ้นี่อยู่แล้วมันก็อร่อยอยู่แล้วแต่ตอนนี้ทำไมมันถึง เป็นอย่างนั้นทำไมต้องใส่ฮอกไกโดเข้าไป ทำไมต้องกลายเป็นฮอกไกโด มีคนตอบถูกยัง เกือบถูกแล้วนะ เพราะว่าเพิ่มความอร่อยเข้มข้นขึ้นค่ะหอมละมุนขึ้นอันเนี้ยมันคืออีกคำตอบหนึ่งแต่ว่าทำไมถึงต้องเป็น ที่ผมพูดหลายหนแล้วอะ จริงๆอะมันก็ถูกแหละแต่เหตุผลจริงๆอะว่าทำไมถึงต้องเปลี่ยนมาเป็นไอเนี่ยฮอกไกโดอะ พูดหลายหนแล้วนะพูดตลอดเลยอะ ถูกต้องคุณอะไรเนี่ย คุณไพเหรอ PAI ไพใช่ปะ ใช่ฮะคุณไพถูกต้องครับ คุณไพ ติดต่อแอดมินได้เลยว่าคุณเป็นหนี้ผม 10,000 นะใช้เงินผมด้วย <laughs> ติดต่อแอดมินได้เลยว่าคุณได้เอี้ยมนะเดี๋ยวจัดส่งให้ครับผม ขออนุญาตนะครับมีคนตอบถูกไปแล้วได้เอี้ยมไปแล้วจะส่วนคุณไพอ่ะจะเลือกเอาแล้วกันเอาแบบใช้แล้วหรือว่ายังไม่ใช้ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นเอายังไม่ใช้สิของใหม่ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับเดี๋ยวมาเรียนกันต่อว่าเราสูตร จะชง <laughs> เหนื่อยจะชง ถุงกรองสูตรถุงกรองนะครับขอเชิญน้องเลยแล้วกันจะได้ไม่เสียเวลา เอาสูตรเดิมก่อนแก้ว16ออน22ออน วันนี้เป็นเมนูธรรมดาก่อนนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยปั่น มาเดี๋ยวถ่ายให้ก็ได้ จริงๆก็ประยุกต์เหมือนกันละครับถ้าใครอ่ะพอจับจุดออกแล้วก็จะทำแซงน้องเข้าไปได้แหละ เพราะว่าแต่ละคนอ่ะผมบอกได้เลยนะลูกค้าอ่ะผมดูในเฟซอ่ะเก่งมาก เก่งกับผมอีก
ชาเขียวนมสูตรถุงกรองนะคะ
อ่าฮะ
แก้ว 16 ออนซ์ค่ะ นมข้น 4 ช้อนชา 1 2 3 4 ผงชาเขียวนะคะ
ชงชาเขียว
1 ช้อน
โอเค
ใส่ไปในแก้วเลยนะคะ แล้วก็กับอีกครึ่งหนึ่งค่ะ
อีกครึ่งหนึ่งครับ
แล้วก็กดน้ำร้อนใส่นะคะให้ได้150 ml ค่ะ ดูจากชาได้เลยนะคะ
สูตรเดิมเราก็จะใช้นมสด เดี๋ยวขอดูนมข้นก่อน4ช้อนนี่สเกลนะครับสเกล กี่ช้อนนะ
4ค่ะ
4ช้อน แก้วเราจะมีสเกลอยู่แล้ว
ชาเขียวที่ร้านจะไม่มีกลิ่นมะลินะคะเพราะว่ามีลูกค้าถามมาหลายคนว่ามีหรือเปล่า
อืม อืม
น้ำให้ได้150 ml นะคะรวมนมรวม
150 อ๋อ
นมสดนับ1ถึง4ค่ะ
นมสด
1 2 3 4
คุณอะไรคุณสิริพรเหรอมาดูช้าเลยไม่ได้เล่นอ๋อไม่เล่นเกม อ๋อไม่เป็นไรครับลองคุยกันดูแล้วครับจะแบ่งกันคนละครึ่งก็ได้นะคนละครึ่งตัวเดี๋ยวผมตัดให้ คุยกันเองครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเที่ยวหน้าก็ได้เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ อันนี้ตามอารมณ์ไม่ได้เตรียมกันมาด้วยการแจก
สูตรเดิมค่ะแก้ว22ออนซ์นะคะ
เชิญครับ
นมข้น5ช้อนชาค่ะ1 2 3 4 5
ไอ้ที่วางถุงกรองอันใหม่อ่ะมันจัดส่งลำบากครับมันค่าขนส่งมันแพงแนะนำให้ทำเองดีกว่านะครับ
ผงชานะคะ2ช้อน พอดีนะคะอันนี้ช้อนแรก กดน้ำร้อนใส่นะคะให้ได้200 ml ค่ะ ดูจากชาได้เลยนะคะ
ชาเขียวนี่เขียวยันเครื่องเลยนะ
เทชาใส่ได้เลยนะคะ ชารวมนมนะคะให้ได้200 ml นะคะ ถ้าไม่ถึงสามารถบีบได้นะคะแต่ไม่ต้องบีบแรงมากนะคะ
ทำไมบีบแรงถุงขาดถุงกรองขาดเหรอ
ไม่ใช่
อ๋อ
นมสด5นะคะ 1 2 3 4 5
เผื่อคนที่เข้าใหม่อ่ะไม่รู้ว่านมสดอ่ะเราเปิดกระป๋องนมอ่ะขนาดไหนอ่ะ เพราะบางทีลูกค้าใหม่ไม่รู้ก็ บอกลูกค้าใหม่หน่อย
นมสดอะไรคะ
ใช่เวลาเราเปิดอ่ะเจาะรูมันอ่ะ
ประมาณเหรียญ5เอ้ยเหรียญ10นะคะ
โอ้เหรียญบาทเหรียญบาทดีกว่ามั้ง
เหรียญบาท
จะได้ดูเป็นมาตรฐานเพราะว่าถ้าเจาะรูใหญ่มันก็จะไหลเร็วไหลแรง เวลาเราเจาะเราไม่ได้ใช้เหรียญบาทเจาะนะ นี่เราใช้
ใช่
ไอ้ตัวนี้เฉยๆ
ค่ะ ก็แล้วก็กดได้เลยอะค่ะ
เดี๋ยวเอาฝั่งนี้ได้ไหม
ก็คืออย่างนี้ เอาฝั่ง
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวเอียงกล้องอ่ะ
ไม่ได้ ค่ะ
เอียงไปตรงนี้อีกเอียงนี้อีกอ่ะ
อันนี้ใช่ไหมคะ
นั่นแหละ
ใช่อย่างนี้เลยแล้วเราก็กดได้เลยค่ะ
ขึ้นบนโต๊ะเลยก็ได้ นั่นแหละ โอเคครับ
ค่ะ
ใช้ที่เปิดกระป๋องนมแหละกดทีเดียวไม่ต้องขยับอะไรเลยให้มันเป็นรูก็ใช้ได้เลย
ใช่ค่ะ
เพราะว่าถ้าหากว่าเจาะใหญ่ไป นมสดมันก็จะไหลเร็ว ไหลเยอะ
ไหลเยอะค่ะ
เยอะเกินไป
ใช่
โอ้ คราวนี้ก็จะเป็นสูตรฮอกไกโดที่มีการปรับปรุง
แก้ว16 ออนซ์นะคะ นมข้นเหมือนเดิมค่ะ4ช้อนชา 1 2 3 4ผงชา1ช้อน กับอีกครึ่งหนึ่งนะคะ
อันนี้เท่าไหร่นะ
ครึ่งหนึ่งค่ะครึ่งช้อนใช่
ครึ่งหนึ่งครึ่งช้อนครับ
กดน้ำร้อนเหมือนเดิมค่ะ150 ml ค่ะ
เดี๋ยวนมเราใส่ที่หลังนะ นมใส่ที่หลัง
นี่ใช้ช้อนกดได้เลยค่ะ
บีบต่อ
บีบได้เลย นมฮอกไกโดนะคะ1ช้อนค่ะ
หนึ่งช้อนหนึ่งช้อนพูน
คุณไม่มาก
ไม่พูนมากพูนไม่มาก นะเราไม่ต้องใส่นมสด สูตรนี้ไม่ต้องใส่นมสดตัดนมสดออกไป แค่สลับกันเท่านั้นเอง คราวนี้ก็จะเป็น 22
เป็นแก้ว 22 ออนซ์ค่ะ นมข้น5ช้อนชาค่ะ1 2 3 4 5
แล้วก็ผงชาเขียว
ผงชาเขียว2ช้อนพอดีนะคะ กดน้ำร้อนให้ได้200 ml นะคะ
สั่งได้ค่ะ เอาอเมริกาโน่เย็นไม่หวานค่ะ แก้วเล็กแก้วใหญ่คะ แก้วใหญ่ เท่าไหร่
บีบน้ำให้ได้ 200 ml นะคะ
อืม เออ อืม สักครู่นะครับพอดีมีลูกค้าเข้า ทำเลยป่ะ
ทำเลยก็ได้ค่ะ
โอเคทำเลย อันนี้
นมฮอกไกโดค่ะ
ครับ
1ช้อนพูนๆเลยนะคะ
เอาเลยช้อนสุดพูน
แล้วก็คนได้เลยค่ะไม่ต้องใส่นมสดนะคะ
อืม เข้าไปเลย อืม คราวนี้เราก็ทำครบแล้วนะครับ อะไรอ่ะ อ๋อไม่เป็นไรไปเถอะเอาวะ
แก้วนี้จะเป็นสูตรเดิมนะคะ แก้วนี้จะเป็นสูตรใส่ฮอกไกโดค่ะ
อืม ฝั่งนี้ก็จะเป็น ฝั่งนี้ก็จะเป็น
ใส่นมฮอกไกโดค่ะ
ฮอกไกโด ถือ คราวนี้ก็เรียบร้อยแล้ว ก็อยากจะอธิบายกับคนใหม่ๆคนใหม่ที่เข้ามาดู สักนิดหนึ่งว่า ไอ้ถุงกรองอันเนี้ยมันทำก่อให้เกิดรายได้ได้ซึ่งสิ่งที่เราทำมาเนี่ยมันมาประมาณกี่ปีแล้วประมาณ2 ปีแล้วมั้งนะฮะซึ่งหลายๆคนน่ะเขาอะทำประกอบอาชีพอันนี้อยู่แล้วเขาก็มีรายได้จน มีฐานลูกค้าแล้วก็มีทุน ทำจนมีทุนแล้วก็ซื้อเครื่องชงอะครับแล้วก็มาลงมือทำ ขายอีกทีหนึ่งหลายร้านนะเท่าที่ผมสัมผัสมาเพราะผมเองอะ อยู่มานานแล้ว ขออย่างเดียวอะให้เราฝึกฝนตั้งใจทำ แล้วก็อยากจะอธิบายอีกเรื่องหนึ่งอะให้ระวังด้วยนะลองสังเกตดูนะช้อนเนี่ยมันเป็นทรงกลวย มันเป็นทรงกลวยเวลาครึ่งหนึ่งก็อย่าครึ่งเป๊ะนะต้องให้มันขึ้นมาอีกหน่อยเพราะว่าข้างล่างมันเล็กข้างบนมันใหญ่ อันเนี้ยก็อยากจะฝากอีกนิดนึงถ้าหากเราครึ่งเป๊ะอะรสชาติมันก็จะผิดเพี้ยนเหมือนกันนะอันเนี้ยฝากไว้ด้วยครับ สังเกตดูช้อนของเรามันจะเป็นทรงกลวย เดี๋ยววันนี้ขอชิมแทน ไม่อยากจะเปิดเผยใบหน้าเลย <laughs> ลืมโกนหนวดมา เดี๋ยวคนจะจำได้ว่าพี่โรจน์ตัวจริง เดี๋ยวจะชิมให้ดูว่ามันแตกต่างจริงๆนะเพราะฉะนั้นทำเถอะ อย่างน้อยร้านเราก็จะแตกต่างจากคนอื่น ขออนุญาตชิม ถ้าหากว่าใส่ฮอกไกโดอ่ะ ถ้าใส่นมฮอกไกโดไปแล้วเนี่ยแล้วเราไปชิมกับรสธรรมดารสชาติธรรมดามันก็จะดูจืดไปเลย เพราะรสชาติธรรมดาไม่ใช่ว่าไม่อร่อยนะก็อร่อยอร่อยอยู่แล้วแต่อันเนี้ยมันเพิ่มรสชาติขึ้นมาอีกเพิ่มความมัน มันจะมีความหอมมันจะมีความหวานอีกหน่อยนึงครับ อันเนี้ยอยากจะให้ ลองไปศึกษาลองไปปฏิบัติธรรม ทำเสร็จแล้วก็ทำให้ก่อให้เกิดรายได้นะครับอันเนี้ยฝากไว้ด้วย ย้ำเลยว่ายังไงมันก็ทำได้หลายๆท่านนะทำได้แล้วนะครับ เพียงแต่ลูกค้าใหม่เนี่ยแหละขอให้เชื่อใจแล้วก็ทำด้วยวัตถุดิบที่มันมีคุณภาพอยู่แล้วอะคุณภาพดีกว่าท้องตลาดอยู่แล้วอะที่เราไม่ได้ลดคุณภาพลงอะไรเลยมีแต่คุณภาพคงที่ ถ้าบางสิ่งบางอย่างถ้าทำดีขึ้นได้ก็จะพยายามทำให้ นะฮะยังไงก็ฝากด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามคนกาแฟของเราต่อไปนะฮะส่วนเรื่องการแจกนี่ผมไม่รับปากนะว่าผมแจกทุกวันหรือเปล่าอันนี้มันแล้วแต่นะครับแล้วแต่ ก็ ส่วนเรื่องป้าย มัคเคียโต้อะเดี๋ยวจะตามเรื่องให้ทีพอดีน้องเขาก็ติดงานคนงานน้อยน้องก็ติดงานแพ็คงานอะไรอยู่ เวลาจะมาออกแบบมันก็ยากและอย่างบางทีถ่ายรูปไปแล้วมันใช้ไม่ได้เพราะว่ามาหาผมอะก็อย่างที่รู้อยู่ว่าผมอะคนเคี่ยวมาหาผมปุ๊บเห็นภาพไม่ผ่านไปถ่ายมาใหม่เพราะนั้นก็อยากจะให้ภาพอะ แต่ละภาพออกมาสวยๆซึ่งจะไปเป็นที่ประดับของหน้าร้านแต่ละร้านมันก็ต้องดูแลพิเศษกันหน่อยนะครับอันนี้ช้านิดนึงแต่ได้ไปแน่นอนครับผมวันนี้ขอตัวก่อนครับสวัสดีครับ